จ้าเอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ <laughs> ยายศิริพร สวัสดีทุกคนนะคะ Bonjour tout le monde mes amis français มารายงานว่ายายศิริพร เลิกงานแล้วเด้อค่ะเด้อเลิกงานแล้วนะคะ หยุด holiday แล้วนะคะ เกือบสองเดือนค่ะพี่น้องค่ะ นั่นละเลิกงานแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหม่องยายศิริพรให้งานบ่อยู่ไกลจากป่าเห็ดค่ะนั่นละมาแวะเบิ่งว่าป่านี่สิออกบ่เพราะว่าบ่เคยมาจากเทื่อปีนี้นะคะ ปีนี้บ่เคยมาป่านี่นะคะ มาย่างเลาะเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆว่าสิมีจักดอกบ่ว่ามันวายบ่ <laughs> ไปค่ะไปไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีบ่เนาะค่ะเนาะอุ้ยพี่น้องคะเจอดอกหนึ่งค่ะ พี่น้องคะเห็นบ่ค่ะบ่นี่ เห็นบุอุ้ยเห็นบ่ค่ะเห็นบ่นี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 ่เจอดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องคะ <laughs> เจอดอกหนึ่งนะคะ ดูสิคะแมงอันนั้นกินมันเนาะค่ะเนาะแต่ก็เอาได้อยู่ค่ะเด้อมันยังมีให้ออกให้เก็บอยู่นะคะ พี่น้องค่ะนี่เก็บค่ะเก็บได้อยู่เดียวดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้ออุ้ยเจออีกแล้วพี่น้องค่ะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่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 อุ้ยดอกอ้อๆเลยพี่น้องค่ะอุ้ยอุ้ยยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่อุ้ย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 น่าฮักแท้เบิ่งเนี่ยอุ้ยได้สองดอกพี่น้องค่ะงามๆเลยค่ะงามๆเลย นี่เก็บเนาะค่ะเนาะงามๆค่ะงามๆโอเคอยู่ได้ด้วยสองดอกค่ะ เก็บค่ะเก็บอุ้ยเจออีกแล้วพี่น้องค่ะดอกที่สามค่ะอุ้ยดอกที่สามงามๆเลยพี่น้องค่ะว้าเออบางไงหนึ่งเอ้ยเบิ้งค่ะเบิ้งปาดปาดเบิ้งอุ้ยสวยๆเลยค่ะอุ้ยดอกที่สามสวย เบิ้งขาดูพี่น้องเนี่ยขามางามคักแถะงามๆเลยจ้ะงามๆเลยเนี่ยอวบๆเลยค่ะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เจอดอกที่สามอวบอันมากเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บ เข้าป่าเห็ดหลังเลิกงานพี่น้องจ้าโอเคบ่ผู้ละเอ้ยดอกงามอยู่เด้เอ้ยได้ไปแกงเลี้ยงอ้อๆ <laughs> ไปค่ะไปหาต่อนะคะเนาะบ่ได้ตัดขาดอกบัดออกไปค่อยสิตัดเนาะค่ะเนาะไปหาต่อค่ะว่าสิมีอีกบ่เนาะ <laughs> พอได้เก็บอยู่ <laughs> อุ้ยเจออีกแล้วเพื่อนๆค่ะดอกที่สี่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ค่ะ นี่นี่นี่อยู่นี่เด้อค่ะเด้อนี่ อุ้ยดอกงามๆค่ะ อึบอึบอึบนี่ อันนี้ก็สวยเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันที่สิบสองนะคะ สิบสองทับสิบสองนะคะพี่น้องค่ะนี่ ยังมีให้เก็บอยู่นะคะเห็ดฝรั่งเศสนะคะ cèps du pins นะคะเพื่อนๆค่ะงามๆค่ะงามๆดอกที่สี่ก็สวยนะคะนี่ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะเด้ออากาศดีอยู่ค่ะเด้อ สวยๆเลยค่ะเห็นบ่ สุดยอดค่ะดอกงามๆ <laughs> ได้กินได้กินได้แกงค่ะไปไปหาเบิ้งอีกค่ะว่าสิมีบ่เนาะ อุ้ยดอกนี้น่ารักน่ารักเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เป็นแปลนเลยค่ะ อุ้ย ดูสิคะโอ้โหย โอ้โหย <laughs> น่ารักเลยค่ะเด้อ น่ารักเลยนะคะ กำลังออกตุมุติมิเลยนะคะเนี่ยดูสิคะ ไปค่ะไปหาอีกเนาะได้หลายดอกเลยเด้อค่ะเด้อ ไปไปมีพอได้เก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ อุ้ย เพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆกันเด้อค่ะเด้อนี่นี่อีกดอกหนึ่งค่ะดอกหนึ่งอ้อๆเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่นี่ มาให้ยายศิริพรกินซะโดยดี เบิ่งค่ะ อ้วนๆ <laughs> กำลังออก <laughs> อุ้ยพี่น้องเบิ่ง กำลังออกจ้ะ งามๆเลยเนาะตุปุอยู่อุ้ยสองดอกใกล้ๆกันจ้ะไปหาต่อค่ะอุ้ยเจออีกแล้วพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะเบิ่ง เพิ่นหนาวเพิ่นหนาว <laughs> เพิ่นหนาวเพิ่นหนาว <laughs> เพิ่นหนาว แต่ก็ยังโอเคค่ะนี่ดอกอ้อเลยนะคะ แค่เพิ่นเปลี่ยนสีซื่อๆค่ะเพิ่นหนาวค่ะพี่น้องค่ะนี่ งามคือกันค่ะเอาค่ะเอาหาต่อค่ะอุ้ยดูดอกนี้พี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะอุ้ย อุ้ยดู เท่าบ่ เท่าบ่ค่ะดอกนี้เท่าเด็กน้อยเนาะ นี่แต่ก็เอาได้อยู่ค่ะเด้อลอกด่างมันออกเนาะค่ะเนาะนี่ลอกด่างออกได้อยู่ค่ะ เอา <laughs> พี่เพื่อนค่ะพี่น้องค่ะเบิ้ง บ่แม่นบ่แม่นหมูปลามันดุดออกด้วยนะหงายเปิดเจืออยู่พี่น้องจ๋าเบิ้งเนี่ย เห็ดฝีแฝด เห็ดฝาแฝดค่ะพี่น้องค่ะนี่ เอาได้อยู่ค่ะเบิ้งดูสองขาแต่มีดอกเดียวนะคะ แปลกบ่พี่น้อง เห็ดแปลกนะคะ เอาได้ค่ะเอาได้มึงดูหงายเปื้อเจออยู่ไปไปเก็บหาต่อ นี่ละพี่น้องค่ะนี่ยายศิริพรก็แวะมาจอบเห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาพอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ได้แกงแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่พอให้เพื่อนๆได้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ งามๆด้วยนี่ <laughs> นี่อวบๆเลยค่ะดอกนี่งามขนาดพี่น้องค่ะ วันที่สิบสองเดือนสิบสองยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะคะพี่เพื่อนค่ะ โอเคนะคะ <laughs> งามบอค่ะงามบอเป็นไงพี่น้อง <laughs> ม่วนบ่เก็บเห็ดนำยายศิริพร <laughs> มาจอบเนาะค่ะเนาะ หลังเลิกงานมาจอบว่าสิมีบ่สันบ่มาจากเทียป้านี่เด้อค่ะเด้อ นี่แหละก็พอได้แกงแรงอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนเก่าก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของยายศิริพรนะคะ เด้อค่ะเด้อ นั่นแหละเพื่อนใหม่เข้ามาก็กดไลค์ให้เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เลิฟเลิฟทุกคนเด้อค่ะเด้อ Merci de me suivre mes amis français อะ À bientôt bye bye
หลังเก็บเห็ดแล้วก็ชมวิวไปค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะ วันที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองศูนย์สอง หนึ่งนะคะ นี่ชมวิวสวยๆอากาศดีนะคะ วันนี้เด้อค่ะเด้อหลังเก็บเห็ดแล้วก็พาชมวิวเพลินๆก่อนจะกลับบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ
นี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะก็มาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็ได้เห็ดพอได้แกงอยู่เด้อค่ะเด้อนี่ ได้จากดอกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยได้เก้าดอกเก้าดีสิบดีนะคะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อได้แกงอยู่เด้อค่ะเด้อได้เห็ดเก้าดอกนะคะ วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกนะคะ นี่หลังจากเลิกงานไปก็ ไปแวะจอบเห็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ